คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านเข้าสู่รายการ SDGs สร้างด้วยกัน ทางสถานีวิทยุ Saranrom กระทรวงการต่างประเทศ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน ออกอากาศทางคลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ เป็นประจำทุกวันจันทร์เช่นเคยนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา กับดิฉันผู้ดำเนินรายการคนเดิมนะคะ นางสาวแพรวเพชรสมบัติเปี่ยมค่ะ
ครับผมกัมปนาท ยมสุขครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็มีคุณกัมปนาทยมสุขมาออกรายการด้วยนะคะ ก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันพูดคุยกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า World Expo กต.กับ SDGs ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ คุณผู้ฟังแล้วก็คุณกัมปนาทด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันที่สองมกราคมแล้ว
อืม
ก็ปิดปีใหม่มานิดนึง
ครับ
ก็เปิดเลยนะคะเป็น
หลายท่านก็คงจะเพิ่งจะฉลองปีใหม่กันมาเสร็จสรรพ
ใช่
กลับเข้าสู่การทำงานกันอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> อีกรอบนึง หรือบางท่านก็อาจจะลายาว
ครับผม
นะคะ แต่พวกเราก็ไม่ลานะคะ
พวกเราก็กลับมาทำหน้าที่เช่นเดิมทุกอาทิตย์เหมือนที่พบกับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ก็สวัสดีวันปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกๆอย่างที่เป็นสิ่งดีๆ ก็ขอให้เกิดขึ้นในปีนี้ทุกๆอย่างเลย อะไรที่ผิดพลาดไปเมื่อปีที่แล้วก็ขอให้ลืมมันไป แล้วก็เป็นบทเรียนอะไรไปอย่างนี้นะคะ
อืม เริ่มต้นใหม่ครับ ตลอดปีและตลอดไป
ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ <laughs> ก็วันนี้นะคะ ก็อยู่กับคุณกัมปนาทยมสุขนะคะชื่อดังคนหนึ่งนะคะ
ครับ โอ้โห ชื่อดังกันเลยทีเดียวนะฮะ
ก็เป็นถึงตัวแทนเยาวชนกันเลยทีเดียว
ครับ
ไปที่ World Expo สองพันยี่สิบ
ครับ
ที่ดูไบมา ก็ขอให้คุณกัมปนาทช่วยแนะนำตัวเองก่อนละกันค่ะ
ครับผมก็ชื่อเล่นชื่อปีเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่กรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะฮะ เมื่อช่วงเวลาตั้งแต่ตุลาคมนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ขออภัยครับ ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี จนถึงเมษายน สองพันยี่ ยี่สิบสอง ก็เป็นช่วงที่มีงาน World Expo ที่เมืองดูไบ ยู เอ อี นะครับ ผมก็ได้เป็นหนึ่งในเยาวชน ยี่สิบห้า คนที่รับการคัดเลือกจากทางกระทรวงนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในนาม Thailand Pavilion Ambassador ก็ทั้งหมดเป็นเวลารวมแล้ว หกถึงเจ็ด เดือนด้วยกันครับ
อืม หกถึงเจ็ด เดือนไปอยู่ดูไบเลย
ครับ
โอ้ ก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเป็น
สนุกสนานยาวนานทรหด
ทรหดด้วย
แต่ก็เต็มไปด้วยประสบการณ์ครับ
อืม หกถึงเจ็ด เดือนเลยนะคะ ก็ที่เราเอาเรื่องของ World Expo มาพูดเนี่ย
ครับ
เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบแปด
ประเทศไทยจะมีโอกาสได้ คือตอนณเวลาที่เราคุยกันอยู่นี้อยู่ในขั้นตอนการ bidding
อืม
ที่จะ
ใช่ค่ะ
เสนอตัวเป็นเจ้าภาพนะครับ
อือฮึ
คำที่ถูกต้องคือเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ อยู่ในกระบวนการคัดเลือก
อืม
พวกเราก็เห็นว่าถ้าในฐานะคนคนหนึ่งที่ได้ไปร่วมงาน World Expo ใหญ่มาแล้ว
ในฐานะตัวแทนเยาวชน
นะครับก็ถ้ามีโอกาสได้มาพูดคุยเรื่องนี้กัน
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ท่านผู้ฟังอาจจะสามารถถอดความรู้หรือทดความคิดอะไรบางอย่างได้จากสิ่งที่พวกเราคุยกันวันนี้นะครับ
อืม แล้วก็ถ้าประเทศไทยได้รับคัดเลือกเป็นเจ้าภาพจริงๆ ก็จะจัดที่จังหวัดภูเก็ต
ภูเก็ต
ภูเก็ตค่ะ
ปี สองพันยี่สิบแปด
อืม
นะฮะ
แต่ว่าเจ้าภาพรอบหน้าจะเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ World Expo เนี่ยมี สอง รูปแบบนะฮะใหญ่ๆ แบบแรกคือ World Expo แบบใหญ่เลย ก็คือจะจัดระยะเวลา
อืม
หก เดือน แล้วก็จะมีทุกๆ ห้า ปี
อ่า
ห้า ปีครั้งหนึ่ง ห้า ปีครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ อย่าง สองพันยี่สิบ ครั้งก่อน สองพันยี่สิบ ก็คือ สองพันสิบห้า ที่เมืองมิลานอิตาลี
อ่าฮะค่ะ
สองพันสิบ ที่เซี่ยงไฮ้
อืม
ที่จีนนะครับ
อืม
สองพันยี่สิบห้า ที่โอซาก้าญี่ปุ่น แต่ Expo ที่ประเทศไทย bidding ขอเป็นเนี่ยเขาเรียกว่า Specialized Expo
อือฮึ
นะครับ Special Expo หรือ
ค่ะ
Expo พิเศษ ซึ่งจะมีระยะเวลาแค่ สาม เดือน และความถี่ก็จะจัดขึ้นทุกๆ ทุกๆรอยต่อของ Expo ใหญ่ในช่วง สองถึงสามปีนะฮะ
อ๋อ
นั่นหมายความว่า สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ ก็จะมี สอง Expo
อือฮึ
ของเราจะอยู่ตรงกลางก็คือ ยี่สิบเจ็ด สแลช ยี่สิบแปด ครับผม
ก็สามารถเรียกได้ว่าเป็น Expo ย่อยได้ไหมคะ
เป็น Expo ย่อยครับภาษาชาว
โอเค
Expo ก็เรียกกัน
Ex-
Little Expo
Little Expo
<laughs> ครับผม
โอเค ค่ะก็เมื่อกี้คุณกัมปนาทหรือก็คือปีเตอร์เนี่ยก็ได้พูดคร่าวๆไปแล้วว่า World Expo คืออะไร ก็จะขอถามอีกทีนึงว่าให้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมละกันนะคะว่า World Expo เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็มีความสำคัญอย่างไร
สำหรับผมนะครับ World Expo เนี่ยเป็นเหมือนเวทีทางการทูตพหุวัฒนธรรมนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นโอกาสที่จะให้ประเทศต่างๆทั่วโลกได้นำเสนอหลายๆด้านด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วิสัยทัศน์ วัฒนธรรม อาหารการกิน แนวคิดของเขาแผนยุทธศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วแต่ที่ประเทศนั้นคิดจะนำเสนอ
ก็คือ Soft Power ไหมคะ
เรียกรวมว่าซอฟต์พาวเวอร์
ก็ได้
ก็ได้ครับผม
โอเค
แต่ทั้งที่ผมผมคิดว่ามันมีอะไรที่มากกว่าซอฟต์พาวเวอร์ด้วยซ้ำนะฮะ
อืม
มาให้คนที่ได้มาเยี่ยมชมงาน World Expo เนี่ยได้มีโอกาสเห็นของจริง ภาพจริง คนจากประเทศนั้นจริง ๆ
อืม
ของจากประเทศนั้นจริง ๆสินค้าที่นั้นจริง
อืม
ๆที่งานงานนี้เป็นตัวแทน
อืมค่ะ อืม
คือถ้าเกิดเราคุยกันด้วยบริบทโลกปัจจุบันเนี่ยฮะมันอาจจะดูเหมือนว่า มีทุกที่ Exhibition หาได้ง่ายไปหมด
อืม
ไปเมืองทองก็มีไปบางนาก็มีศูนย์เศรษฐกิจก็มี
ใช่ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าให้นึกย้อนกลับไปว่างาน World Expo เนี่ยมันมีที่มาเนี่ยจัดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆแล้ว
อ๋อ
ร่วม สองร้อย ปีนะครับงานนี้
โอ้นานมากนะคะ
จะนับว่าเป็นงาน World Exhibition แรกของโลกก็คิดว่ากล่าวได้ไม่ผิดนะฮะลองนึกถึงแพรเพชรลองนึกถึงย้อนไปโลกเมื่อสัก สองร้อย ปีที่แล้ว
อืม
การที่เราอยู่ประเทศ สมมติว่าอยู่ปารีสอยากจะรับรู้วัฒนธรรมจากชาติเอเชียเงี้ย
อ๋อค่ะ
จะสามารถสืบค้นได้ยังไง Google ไม่มีอะไรไม่มี
ก็ต้องติดต่อกัน
ก็ต้องอาศัยวัฒนธรรมใหญ่ๆอย่างนี้งานใหญ่ๆอย่างนี้ที่จะได้มา
อืมอืมอืม
showcase กันอะไรกัน
อืม
มันก็สืบเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้แหละครับ
อ๋อโอเคก็มีเขาเรียกว่ามีที่มาที่ไป
อืม มีที่มาที่ไป
พอสมควรนะคะ
ครับผม
อืมโอเคแล้วก็ที่บอกว่ามันเป็นการส่วนใหญ่ใน World Expo นี่เขาเน้นทุกอย่างแต่ว่าเท่าที่เข้าใจนี่คือเน้นเทคโนโลยีใช่ไหมคะ
แล้วแต่ประเทศฮะอย่างประเทศที่อย่างอย่างอย่างเอ็กซ์โปครั้งล่าสุดที่ดูไบที่เด่นๆนะฮะประเทศที่มีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีอย่างสหรัฐอเมริกา
อือฮึ อืม
เขาก็นำเสนออาคารเขาด้วยยานอวกาศ
อ๋อ
SpaceX
อ่า
ของจริงเออเอามาตั้งเลย
ของจริงด้วยเหรอคะ
ฮะแล้วเข้าไปในนั้นเขาก็จะมีเทคโนโลยีเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านอวกาศ
อ่า อืม
ผมเข้าใจว่าเขาก็แสดงเป็นการ portrait ตัวเองให้เขาให้โลกเห็นว่าเขามุ่งหน้าสู่ Space แล้วนะ
อืม
ถ้าเข้าไปในนั้นก็จะมียานอวกาศอะไรฮะยานที่ไปสำรวจดวงจันทร์ยานเก็บหินอะไรต่อมีอะไร
อือฮึ อืม
มีหินของดวงจันทร์ของจริงมาให้ดูมีมีของแบบนี้มา
น่าสนใจมากค่ะ
ในขณะที่ประเทศอย่างประเทศไทยเรานำเสนอ
อืม อาหารเปล่าคะ
เรานำเสนออ่าเป็น past present future
อ๋อ
มีอ่ามีวัฒนธรรมในอดีต
อือฮึ
มีสิ่งที่ ongoing ในปัจจุบัน
อืม
และ plan ของเราในอนาคตจากยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็ Smart Idea Smart ทั้งหลายแหล่นะฮะที่เราขาย
Smart Farmer Smart City
เขา Seven Smart นะฮะแล้วก็อื่นๆมากมายที่เป็นดิจิทัลเทคโนโลยีที่ประเทศไทยมีในขณะเดียวกันประเทศเล็กๆอย่างประเทศแอฟริกาหลายๆประเทศ
โอเค อืม อือฮึ
เขาก็นำเสนอพวกด้านทรัพยากรไอเดียด้านการลงทุนการพัฒนาของเขา infrastructure สิ่งที่แต่ละประเทศมุ่งไปมันไม่เหมือนกันหลากหลายมากครับผมมันขึ้นอยู่กับว่าเขามีอะไรและเขาอยากให้
อืม อืม เน้นอะไร
โลกเห็นอะไร
อ๋อ
มากกว่า
นี่อยากขอถามนิดนึงว่าอย่างถ้าอเมริกาเน้นเรื่อง Space แล้วรัสเซียล่ะคะ
รัสเซียเนี่ยรอบรอบนั้นที่ผ่านมานะครับเขาเน้นไปที่ความแตกต่างของความคิดแล้วก็เชื่อมโยงกับ
อ๋อ
Modern Technology เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มุ่งไปที่ Space
อืมอืมอืมโอเค
นะฮะมุ่งไปที่ Space Pavilion รัสเซียเนี่ยก็มีความพิเศษ เพราะว่า <laughs> มันไอเดียที่เขามานำเสนอ ด้วยความที่ตัวงานมันเริ่มก่อนที่จะมีเหตุการณ์ความขัดแย้งปัจจุบัน
อือฮึ
ที่เราเห็นกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
พอแล้วก็ก็เป็นเรื่องที่คาดเดายากเหมือนกันว่าแท้จริงแล้วเขาต้องการจะนำเสนออะไร แต่ว่าโดยมากแล้วก็เป็นเรื่อง
อืม
modern technology
โอเค
ครับผมโดยส่วนมากเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์มามาคุยกันเรื่อง
อ๋อ เทคโนโลยี
เทคโนโลยีแล้วก็ way forward ของโลกนี้ต่อไป และไอเดียด้าน sustainability ครับ
โอเคแล้วประเทศจีนล่ะคะ
ประเทศจีนเขามาในธีมของเอ่อ เทคเอ่อ future technology เช่นเดียวกันฮะ มี mention ถึง space นิดนึง
นิดนึง
แล้วก็ส่วนส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะพูดถึงยุทธศาสตร์
โอเค อืม
Belt Road อ่าเขาก็จะมาด้านเศรษฐกิจเยอะกว่าหน่อย
อืม อ๋อแล้วก็ความร่วมมือของเขาเอง
อ่าเขาก็ขายความเป็นว่าเขาเน้นเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ โอเคแล้วขออีกประเทศหนึ่งเกาหลีใต้อะค่ะ
เกาหลีใต้ อันนี้เขาเน้นซอฟต์พาวเวอร์ของเขาเองชัดเจนมากฮะ
ชัดเจนเลยใช่ไหมค่ะ
มีรอบการแสดงวัฒนธรรมเกาหลี ผมก็ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันนะฮะ มีเคปงเคป๊อปอะไรอย่างนี้มาแสดงทุกวัน
อืม ทุกวันเลยเหรอคะ
มีคอนเสิร์ตศิลปินเคป๊อปใหญ่ๆ
อ๋อ
มาลงเฉลี่ยแล้วเดือนละครั้งได้มั้งฮะมาแล้วก็โหคนนี่ก็ล้นเอ็กซ์โปเลยทีเดียว
โอ้โห อืม
และอีกทีหนึ่งก็จะเป็นวัฒนธรรมด้านอาหาร
โอเค
ด้าน entertainment เกาหลีใต้จะเน้นด้าน entertainment ก็ K-pop วัฒนธรรมของเกาหลีเป็นสิ่งที่ทั่วโลกรู้จัก
อืมฮึ
เขาเลยขายได้
อืม
แม้กระทั่งในประเทศอาหรับนะฮะไม่ใช่
อ่าค่ะ
อีกทีหนึ่งเลยเขาก็เน้นเรื่อง innovation
อือฮึ
innovation อีกประเทศหนึ่งที่อยากพูดถึงมากคือญี่ปุ่นนะ
อ่าค่ะ
ญี่ปุ่นนี่โอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนจะเดินเข้าไปนี่อาคารเขาทั้งหลังนะฮะก็แสดงถึงความแบบโอ้ครีเอทีฟในการออกแบบมากๆ คุณคิดดูฮะว่าประเทศดูว่าประเทศ ยู เอ อี เมืองดูไบเนี่ยอากาศร้อนไหมทะเลทราย
โอ้โห สุดๆเลยนะคะ
แต่พอคุณเดินเข้าไปในอาคารประเทศญี่ปุ่นน่ะไม่เปิดแอร์นะครับ
ไม่เปิดแอร์
ไม่มีแอร์สักตัวนะแต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ร้อนน่ะเขาทำได้ยังไง
เออ เขาตอนนี้
อันนี้คือมันเป็นการแสดง innovative ของเขาออกมาว่าอะไรครับผม
innovative มาก คือเราไปนึกถึงเราก็เป็นตัวแทนเยาวชนไปขอบยี่สิบเจ็ดแล้วก็เมื่อ อี พี ที่แล้วได้ออกไปแล้วนะคะ
ครับ
นี่ก็ อี พี ที่เราไม่ได้พูด แต่ว่าเราเคยไป
อืม
pavilion ญี่ปุ่นมา แล้วเขามีนวัตกรรมหนึ่งเรียกว่า Space Cool เหมือนมันเป็นก็แบบแค่แค่เบาๆเลย
อืม
บุหลังคากันความร้อนได้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาเอาเครื่องเครื่องจักรมาให้ดู แล้วก็อันนึงเนี่ยบุด้วย Space Cool อันนึงไม่ได้บุ
อืม
อันที่ไม่ได้บุนี่คือร้อนแบบมือลวก แต่อันที่บุคือแตะได้เลย ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น
อาจจะมี Space Cool อยู่ใน Expo ก็ได้แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ก็ไม่แน่เออ
<laughs> ครับผม
ค่ะ ก็อยากจะขอถามอีกนิดนึงว่าในความคิดของคุณปีเตอร์เนี่ยว่า World Expo เนี่ยสำคัญยังไง แล้วก็ใครที่สามารถเข้าร่วมได้
ทุกๆคนนะ
อืม
ทุกๆคนทุกๆช่วงวัยทุกๆสัญชาติ ทุกๆศาสนาทุกคนจริงๆฮะเพราะว่างาน World Expo ไม่ใช่งานที่เรามาแข่งขันอะไรกัน
อือฮึ
ไม่ได้ไม่ใช่ FIFA World Cup ที่มีการแบบ ที่เพิ่งจบไปนะฮะว่าแบบ
อาร์เจนตินาค่ะ
ว่าแบบครับผมอย่างอย่างอาร์เจนตินาอย่างเงี้ยนะฮะก็
<laughs> ค่ะ
หรืออะไรต่อมีอะไรที่ต้องมีการคัดเลือกก่อน และชาติที่รับคัดเลือกแล้วนั้นถึงจะได้ไปชนะและไปสนุกสนานกัน หรือว่าโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยฮะมันมันมันไม่ได้มีการแข่งขันอะไรอย่างนั้น
อืม
อันนี้คือผมเทียบในระดับงานมหกรรมระดับโลกให้เห็นนะฮะคืองานระดับโลกเนี่ยมี
อืม
สาม งานที่ทราบกันดีว่าเป็นแบบ mega event ระดับโลกนะฮะที่จัดมาช้านานแล้วเนี่ยอย่างโอลิมปิก
อืม อือฮึ
FIFA World Cup แล้วก็ World Expo เนี่ยเป็น สาม งานที่เป็น frontier ของ งาน mega event ระดับโลก
Global Level อืม
World Expo เนี่ยเข้าร่วมได้ทุกเพศทุกวัยทุกทุกที่มาได้หมดเลย
อืม
ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีข้อกีดกันใดทั้งสิ้นนะฮะเพราะเป็นที่ที่เรามารวมกัน แล้วเรามาเรียนรู้ความแตกต่างระหว่างกัน แล้วเราก็สร้างความร่วมมือกันต่อไป
อือฮึ
ถอดบทเรียนกันต่อไป แล้วก็นั่นแหละครับนำสู่โลกอนาคต
แล้วมันมีการตกลง bilateral หรือ multilateral อะไรในงาน World Expo ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี
โอเคก็คือเป็น Expo
งาน World Expo เป็นเป็นงานแสดงด้านวัฒนธรรม
อืม
ด้านซอฟต์พาวเวอร์
อย่างเดียว โอเค
ไม่ได้มีโต๊ะเจรจาไม่มีอะไรฮะ
แล้วอย่างนี้การเข้าร่วมก็คือเราต้อง register หรืออะไรยังไง
ก็แค่ซื้อบัตรเข้าก็เข้าได้เลยครับ
ซื้อบัตรเข้าเลยๆก็แพงใช่ไหมคะ
ให้ให้นึกถึงเวลาเราไปงานเมืองทองฮะสมมติคุณไปมอเตอร์โชว์
โอเคโอเค อืมอืม
มอเตอร์เอ็กซ์โป
อืมอืม
คุณก็แค่ซื้อบัตรเข้าไป
โอเค
แล้วคุณก็ก็ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
ก็น่าสนใจ
อันนี้ก็เป็นประเทศนั้นประเทศนี้ให้ดูครับ
ก็ไม่แน่ว่า
แต่พื้นที่จัดงาน World Expo เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ห้องห้องหนึ่ง
อืมอืม
Exhibition Exhibition หนึ่งหรือว่า Challenger Challenger Hall หนึ่งมันคือเมืองเมืองหนึ่งอะฮะพื้นที่ที่อย่างดูไบเขาสร้างมาเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าเลขกี่ร้อยกี่พันไร่นะฮะแต่ว่าผมคิดว่ามันกว้างมากเท่ากับเมืองเมืองหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งเมืองเลย และ dedicate ให้เป็น Expo City ณ เวลานี้ที่ World Expo มันจบไปแล้วเนี่ย พื้นที่จัดงานเขาก็เรียกว่า Expo City
อืม
มันใหญ่ถึงขั้นว่ามันเรียกว่าเมืองได้ฮะก็ต้องจินตนาการว่ามันใหญ่แค่ไหน
อืมอืม อืม ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ต่อมาก็อยากจะทราบว่าตัว World Expo เอ่อต่อไปมันมีธีมอะไรบ้างของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยค่ะ
สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยมี สาม core theme ด้วยกันนะฮะซึ่งผมมองว่าสอดคล้องประสานกันได้อย่างลงตัวนะฮะ
อืม
ก็คือ
อืม
sustainability opportunity แล้วก็ mobility นะฮะ ก็ว่าด้วยการแสวงหาโอกาส การสร้างความยั่งยืน
อืม
แล้วก็การเคลื่อนย้ายระหว่างกัน ทรัพยากรทุน ทรัพยากรมนุษย์ และอื่นๆ เพื่อที่จะนะฮะเสริมสร้างโอกาส แล้วก็สร้างความยั่งยืนต่อไป มันสอดประสานกันอย่างลงตัว
อืม
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เคยไปอ่านคร่าวๆมาเนาะ ไม่ได้รู้รายละเอียดมาก แต่ว่ารู้สึกว่าตัว mobility อ๋อขออภัยนะคะ ตัว opportunity แล้วก็ตัว sustainability เนี่ยแอบ คล้ายกันเหมือนกันเนาะ โดยที่ตัว Opportunity เขาจะเน้นตรง SDGs ส่วนตัว Sustainability ก็คือเน้น SDG ทางด้านของการพลังงาน อันนี้เข้าใจถูกไหมคะ
อ่า Sustainability เนี่ยจริงๆแล้วเน้นความยั่งยืนทุกๆด้าน
โอเค สิบเจ็ด goals
มากกว่า มากๆกว่า
ค่ะ
ส่วน Opportunity เนี่ยจะสอดคล้องกับ SDG ในตรงที่เป็นหนทางที่จะ achieve SDG มากกว่า
I see เป็น way
way forward SDG แต่ Sustainability คือถ้าคุณเข้ามา Pavilion Sustainability ก็จะมี showcase เรื่องของความยั่งยืนในรูปแบบต่างๆ SDG เจ็ดข้อมันเชื่อมโยงกันอย่างไร
อือฮึ
ภาพจริงมีให้เห็นที่นั่นประมาณนี้ฮะ
โอเค แล้วก็โดยที่ สาม ธีมนี้ก็คือทุกๆประเทศที่ไปจัด Expo ก็คือต้องมี สาม ธีมนี้ หรือว่าแบ่งเป็น
อย่างหนึ่งอย่างใดฮะอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้อย่างประเทศไทยเนี่ยเราเราเลือกที่อยู่ภายใต้หัวข้อ
อาคารเอาอย่างหนึ่งอย่างใด ค่ะ
mobility
อ๋อ
เราก็จะเน้น showcase เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการขนส่ง การเคลื่อนย้าย การขับเคลื่อน
อืม
ไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างของประเทศจีนอยู่
อืม
opportunity เขาก็พูดถึงเรื่องโอกาสทางด้านเศรษฐกิจ
อ๋อโอเค
อะไรอย่างเงี้ยคือคุณก็เลือกว่าจะอยู่ topic ไหน
อืม
และคุณก็ present ตัวเองให้มันอยู่ใน
topic นั้น
topic นั้น แต่แต่ topic เนี่ยเจ้าภาพกำหนด
แล้วก็แยกอาคารกัน อ๋อโอเค
เจ้าภาพกำหนดครับ
โดยที่แยกอาคารตามธีมใช่ไหมคะ
แยกอาคารตามธีม แยกโซน แยกอะไรอย่างชัดเจนนะ
โอเค
ครับ
อ่าแล้วก็มาเมื่อกี้ก็ได้เกริ่นไปคร่าวๆแล้วแหละว่าคุณปีเตอร์เป็นตัวแทนเยาวชน
ครับ
ที่ไปใน World Expo สองพันยี่สิบ อยากสอบถามบทบาทสักนิดนึงว่าไปทำอะไรบ้างไปเจออะไรบ้างประสบการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ชื่อตำแหน่งเนี่ยคือ Thailand Pavilion Ambassador นะฮะจะเรียกมันว่าตัวแทนเยาวชน
อือฮึ ก็ไม่เชิงหรือเปล่า
Youth Ambassador ถ้าเกิดชื่อตำแหน่งนะฮะแต่ว่าตัวงานที่จับที่ทำจริงๆเนี่ยก็ให้นึกถึง Exhibitor ผู้ที่
อ่า
ดำเนินนิทรรศการให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมได้ดูว่าภายในประเทศไทยเรามีอะไรบ้าง เป็นพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นแขกรับเชิญนะฮะไอ้เป็นเป็นผู้ที่รับแขกของของ visitor ที่มาเยี่ยมชมอาคารประเทศเรา เหมือนบ้านเราอะฮะเราก็แบบเป็นคนที่คอยต้อนรับเขา
อืม โอเคค่ะ
หรือในโอกาสสำคัญสำคัญเนี่ยอย่างผมได้รับบ่อย เพื่อนๆจะทราบดี เวลามีแขก วี ไอ พี หรือว่าผู้ใหญ่มาระดับรัฐมนตรี
อืม
ราชวงศ์ของต่างประเทศที่เข้ามาเยี่ยมเนี่ยก็จะมีพวกเราบางส่วนที่ติดตามคณะผู้ใหญ่เอกอัครราชทูตไทย
อ๋อ
หรือบางทีก็สูงกว่านั้นนะฮะ
อืมนายกรัฐมนตรี
ในการที่จะ ในการที่จะ
ค่ะ
รับแขกที่มาเราเรียกกันว่าแขก วี ไอ พี ที่มา visit ประเทศเรา
โอเค ค่ะ
หน้าที่หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ
แล้วก็แปลว่าจะต้องรู้จักไทยพาวิเลียนจะเรียกว่าไทยพาวิเลียนได้ไหมคะ
แต่ Thailand Pavilion ฮะใช่
ไทยไทยแลนด์พาวิเลียนในระดับหนึ่งแล้วก็รู้จักรอบข้างในระดับหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็ต้องเกิดการเปรียบเทียบการ explain อะไรต่างๆนานาค่ะทีนี้อยากถามประสบการณ์อ่ะก็เป็นหลังบ้านสักนิดนึงว่าประสบการณ์ที่ไปความทรงจำความประทับใจหรือแม้แต่อุปสรรคหรือความท้าทายที่เจอค่ะมีอะไรบ้าง
จริงๆมันสามารถสรุปได้ในหนึ่งคำว่า หนึ่งประโยคว่า Expo เนี่ยมันไม่ใช่สถานที่แต่มันคือผู้คน เพราะว่าเมืองเมืองเมือง
อ่า
Expo ที่มีอาคารเป็นร้อยหลังไปตั้งประเทศนั้นประเทศนี้นะฮะ มันก็เป็นแค่ตึกอะครับ
อือฮึ
จิตวิญญาณและ สิ่งที่ขับเคลื่อนมันจริงๆ คือคนจากประเทศนั้นที่มาแสดง มาเป็นตัวแทน มาร่วมกัน just the existence of that person มันก็มันทำให้ Expo คือ Expo
อืม
ถ้าไม่มีผู้คน Expo มันไม่ใช่ Expo ถ้าขาดถ้าขาดความหลากหลายของ Visitor Expo ก็จะไม่ใช่ Expo อีกเหมือนกัน
อืม
ถ้าขาด Participant จากหลากหลาย ภูมิภาคหลากหลายเชื้อชาติทั่วโลก Expo มันก็จะไม่เกิดความหลากหลาย ไม่มันก็จะมันก็จะไม่ต่างอะไรกับ
ไม่มี
กับงานที่ไปรวมกันออกบูธเฉยๆอย่างเงี้ยฮะ
อืม ขาดสีสันขาดชีวิตชีวา
ครับ ซึ่งมันเป็นทั้งความ มันเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายในเวลาเดียวกันนะฮะความหลากหลายของผู้คนเนี่ย
ค่ะ
โอกาสเนี่ยก็คือเราได้เรียนรู้ความแตกต่างของคนที่จากหลากหลายเชื้อชาติแอฟริกายุโรป หมู่เกาะลาตินอเมริกาผมเจอหมด
อืม
เราก็ได้เห็นว่าเออเขาเป็นกันอย่างนี้นะ
อืม
ผมก็มีเพื่อนหลายประเทศมากเป็นร้อยประเทศ
อืม
ก็จะได้เรียนรู้ว่าโอเคพื้นฐานเขาประมาณนี้ก็เป็นประโยชน์กับตัวเรา
อืม
ครั้งหน้าครั้งไหนถ้าเราเจอคนจากประเทศนี้สัญชาตินี้เขาจะประมาณนี้เราจะพอกะเกณฑ์ได้ ในขณะเดียวกันมันก็กลายเป็นความท้าทายว่าในเวลาที่เรายังใหม่เรายังหรือแม้แต่ว่าแม้ว่าแม้แต่ว่าจะเชี่ยวชาญแล้วก็เถอะฮะ
อืม
มันก็คือ การที่จะต้องรับมือกับ ความหลากหลายที่เรา ไม่สามารถคาดเขาคาดเดาอะไรได้มากมายนัก
อือฮึ
มันคือความท้าทายและก็ความสนุกในการทำงานเหมือนกันนะฮะ
อ่าทัด
ต้องรับคนแบบอ่ะวันนี้ประเทศนี้อีกวันประเทศนึง หลากหลาย
แล้ว รู้ร่วงรู้ล่วงหน้าขนาดไหนว่าจะรับคนประเทศนี้ระดับแขกเท่านี้เท่านี้
นานๆจะรู้ฮะแต่ว่า
โอเคค่ะ
หลักๆแล้วทุกวันก็คือเขามารวมกันหน้าหน้า Thailand Pavilion เพื่อจะเข้าตึกเนี่ยเป็นร้อยคนเนี่ย ในนั้นก็คละกันหมดแล้วครับว่าประเทศไหนประเทศไหนบ้าง
อ่า ก็คือต้อง standby ตลอดเวลา
ครับ
อืมโอเค
หลากหลาย
โอ้ทีนี้แล้ว โอเคอันนี้ถามอันนี้ก็คือเป็นชีวิตที่อยู่ที่ World Expo แล้วเนาะอันนี้ก็แอบถามชีวิตที่อยู่ที่ดูไบแล้วกัน
ครับ
อืมว่ายังไงก็แบบเผื่อจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะเป็นความประทับใจให้กับคนที่ดูอยู่เนี่ยท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมที่อาจจะอยากสมัคร มาในครั้งหน้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ดูไบเป็นเมืองแห่งโอกาสนะฮะเป็นเมืองแห่งโอกาสและผมมองว่าเป็นเมืองที่ ถูกสร้างขึ้นโดย โดยรอบคอบ โดยรอบคอบนะคือประเทศเขาเพิ่งจะก่อตั้งมาแค่ห้าสิบปีนะครับ
อืม
ยู เอ อี นะ ถ้ามีโอกาสก็ สิ่งที่ผมประทับใจนะฮะก็คือได้เห็นความฉลาดของผังเมืองเขา smart city ที่แท้จริงมันเป็นยังไงเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าอยากดูให้ไปดูได้ที่เมืองดูไบและประเทศ
อืม
ยู เอ อี เองนะฮะ เขาทำได้ยังไงที่แบบอยู่ประเทศข้างทางทะเลทรายแต่ว่า อากาศร่มรื่นมีความยั่งยืนสูงเขาทำได้ยังไงนี่อยากให้ไปดู
อืม อืม ทั้งที่อากาศเขาทะเลทรายเลยนะคะ
เขาไม่ได้แค่มีเงินเยอะจากการขายน้ำมันอย่างเดียวเราเราพอเรานึกถึงดูไบเรานึกถึง
น้ำมัน
คนรวยน้ำมันแขกโพกหัวอาหรับ
อืม อืม
แล้วก็แค่นั้นตึกตึกสูงๆของหรูหราแต่จริงๆแล้วผมว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นถ้าเกิดว่าเราจะไปแล้วเราจะไปเรียนรู้
อืม
มันมีอะไรให้เราได้ถอดบทเรียน มันมีอะไรหลายอย่างที่ให้เราได้ reflect บ้านของเรา กับที่เราได้ไปเจอ
อืม
สำหรับงาน World Expo ก็เช่นกันนะฮะ ครับคนที่ฟังอยู่น้องๆนะครับต้องบอกเป็นน้องๆแล้วนะครับเพราะว่ามันมี limit ของอายุเหมือนกันถ้าเกิดว่าจะสมัครตำแหน่งไปงี้ไปทำนะฮะ
อ๋ออ๋อ
ก็ถ้าสนใจ ก็ พี่ก็ยืนยันได้ว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดี สำหรับคนที่อยากหาประสบการณ์ กับความหลากหลายของผู้คนหลากหลายของเชื้อชาติวัฒนธรรม และอยากสัมผัสงานระดับโลกของจริงที่น้องจะได้มีเวลาไปคลุกคลีกับมันไม่ใช่แค่ไปดูไปเจอไปพบแต่ได้ไปอยู่ไปใช้ชีวิตกับมัน
อืม
มันไม่ใช่โอกาสที่ได้หาง่ายนักครับผม
เพราะงั้นรีบคว้าเอาไว้ถ้ามันมี
สำหรับครั้งหน้าเนี่ยก็สองพันยี่สิบห้ามันก็อีก
นะคะ
สองพันยี่สิบสามแล้วเนาะ
อืม
ก็อีกสองปีเท่านั้นตอนนี้ที่เมืองโอซาก้าเขาก็เริ่มก่อสร้างงานกันแล้วครับเท่าที่ผมรู้มานะเขาก็เริ่มก่อสร้าง ให้เป็นเมืองเอ็กซ์โปที่นู่นไปแล้ว
อืม
ก็เข้าใจว่าเมื่อเข้าปีสองพันยี่สิบสี่ก่อนจะสองพันยี่สิบห้าก็คงจะเริ่มมีกระบวนการเปิดรับสมัคร
อืม
รอบหน้า ครับผม
แล้วตอนคุณปีเตอร์ไปสมัครเนี่ยสมัครยังไงบ้างมีขั้นตอนยังไงแล้วก็
ผมเห็นการประกาศ
การคัดเลือก
ผมเห็นการประกาศจากในใน
อืม
Facebook ในโซเชียลมีเดียนะฮะแล้วก็สมัครไปตามขั้นตอน ผมเข้าใจว่าในครั้งหน้าเจ้าภาพของประเทศไทยนะฮะก็อาจจะเป็นอีกกระทรวงหนึ่ง
อืม
อีก อีกบริษัทหนึ่งที่มาดูแลอะไรอย่างนี้ก็กระบวนการอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเหมือนกันแน่นอนเนี่ยคือคนที่จะมาเป็นตำแหน่ง Youth Ambassador ในด้านนี้ได้เนี่ย ความความสามารถทางภาษาต้องมี
อืม
ภาษาอังกฤษแล้วถ้าเกิดมีภาษาที่ประเทศที่จะไปอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก็จะเป็นเป็น plus
อืมฮึ
เป็นเป็นเป็นส่วนเพิ่มขึ้นมา ต้องมีใจที่จะ เรียนรู้ ใฝ่รู้แล้วก็อยู่กับความหลากหลายของคนได้แล้วก็ให้ใช้ชีวิตให้มันสนุกอะฮะ
อืมค่ะ
มีสี่อย่างนี้ผมว่าเป็นเบสที่ดี
โอเค
ในการเป็นทำงานตรงนี้ครับ
Ambassador แล้วกระบวนการคัดเลือกยากไหมคะ
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายฮะ ก็ต้องอาศัยไหวพริบ แล้วก็ประสบการณ์ที่มีและความมั่นใจสำคัญที่สุดฮะ
เออ เป็นการสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
ความความมั่นใจสำคัญที่สุดครับผม
โอเค เป็นการสัมภาษณ์ไม่ใช่หรือว่าเป็น paper ด้วย
มีมีการสัมภาษณ์อย่างเดียวฮะมีการสัมภาษณ์มีการสัมภาษณ์
อ๋อโอเค ค่ะ
ครับผม
อ่ะก็เราไปตรงนั้นแล้วขอกลับมานิดนึงว่าเนื่องจากเราไปรายการ SDGs สร้างด้วยกันนะคะ ทีนี้เนี่ยอยากจะสอบถามนิดนิดนึงว่าคุณปีเตอร์คิดว่า World Expo มีส่วนสนับสนุนหรือส่วนที่เกี่ยวข้องกับ SDGs อย่างไรบ้าง
อย่างมากครับ
อืม
โดยเฉพาะครั้งล่าสุดที่ดูไบนี่อย่างมาก World Expo ครั้งนี้เนี่ยถูกสร้างด้วยไอเดียของ SDG ด้วยซ้ำก็พูดได้นะฮะ
อ่า เป็น backbone
เมือง Expo ที่ถูกสร้างมาครั้งนี้ถูกถูกตั้งใจมาแล้วว่าเมื่อ World Expo หมดไปเนี่ยเมืองเมืองนี้จะคงยืนอยู่ต่อไปในฐานะ Smart City จำลองของประเทศ ยู เอ อี
อืม
วันนี้ถ้าบินไปก็ไปดูได้
อืม
เขาทำให้เมือง Expo กลายเป็นเมืองที่มีไอเดียว่าเมือง สิบห้า นาที fifteen minute city ฮะ ก็คือ
อ่าค่ะ
จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเงี้ยคุณเดินเอาอย่างเดียวก็ได้ ภายใน สิบห้า นาทีไปถึงได้ทุกที่
น่าสนใจมาก
ทั้งที่พัก
ค่ะ
ที่ส่วนกลาง Facility
สันทนาการ
ใช่ฮะ มีครบทุกอย่าง คือจากไอเดียอย่างเงี้ยเราเห็นได้แล้วว่าเขาเขา base มาด้วยไอเดียที่เขาต้องการสร้าง Smart City เขาฝังไอเดียของความยั่งยืนลงไปในในในคนที่มามาร่วมงานนะฮะ
อืม
เขาเขาฝังไอเดียนี้ไปโดยไม่รู้ตัวแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วมันมีส่วนสนับสนุนอย่างมากในการสร้างความตระหนักรู้ส่งต่อความเข้าใจ แล้วก็ให้เห็นภาพจริงของการนำ SDG มาปรับใช้ครับ
อืมค่ะ น่าสนใจมาก ซึ่งจริงๆมันก็คือเป็นสอดคล้องกับการ Smart City ที่ดีไซน์เมืองให้มัน compact
ใช่ครับ
อืมก็แค่เดินไป สิบห้า นาทีลดมลพิษอะไรหลายๆ อย่างด้วย น่าสนใจมาก โอเคค่ะ ทีนี้สุดท้ายแล้ว คิดว่าประเทศไทยจะมีโอกาสจาก World Expo อย่างไรบ้าง แล้วก็สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆ คืออยากฝากอะไรให้กับคุณผู้ฟังบ้าง
ผมคิดว่าถ้าประเทศไทยมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพ World Expo บ้างเนี่ยจะเป็นโอกาสที่สำคัญของประเทศอย่างมาก เพราะอย่างที่ได้บอกกล่าวไปทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
มันเป็นโอกาสที่ทำให้เราหนึ่งประเทศไทยได้แสดงศักยภาพ ด้านความพร้อมความสามารถที่จะจัดงานระดับเมกะอีเวนต์ได้
อืม
ซึ่งมันจะนำมาต่อเนื่องกันนะฮะ ประโยชน์ด้านของการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวสำคัญที่สุดเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของประเทศไทย
อืม อืม
World Expo จะดึงดูดคนให้เข้ามาเที่ยว และมากกว่าที่เที่ยวเนี่ยคือมันจะเป็นการสร้างความเข้าใจ และให้เขาเห็นภาพว่าเราจะเดินมาทิศทางไหนต่อไป อันนี้เป็นเรื่องในระยะยาวที่ผมมองว่าสำคัญเสียยิ่งกว่าตัวเงินอีก
อืม
ให้เขาเข้าใจเราในแบบที่เราต้องการเขาเข้าใจด้วยการที่ให้เขามาเห็นภาพจริงของเรา
แบบยั่งยืน อืม
World Expo ใช้โอกาสนี้กับประเทศไทยครับ แล้วก็สำหรับสิ่งที่จะฝากไว้นะครับ ก็คือว่า ผมคิดว่าความยั่งยืนหรือ SDG เนี่ย จริงๆแล้ว World Expo ไม่ใช่ factor หลักที่จะ ขับเคลื่อนให้มันเป็นจริงได้นะฮะ World Expo เป็นแค่แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งที่จะส่งต่อไอเดียมันออกไป
อือฮึ
สำคัญที่สุดอยู่ที่พวกเราทุกคนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ที่จะผลักดันมันต่อไปยังไง ใช้เวทีที่มีอยู่ใช้ฟอรัมใช้โอกาสงานที่มีอยู่ยังไงให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์ในการที่จะสร้างความยั่งยืนต่อไปอันนี้ผมว่าสำคัญกว่า ครับ
โอเค
ประมาณนี้ครับ
ก็เหมือนทุก อี พี ที่ผ่านมาว่าเพื่อความยั่งยืนแล้วเนี่ยอยู่ในมือพวกเราทุกๆคนนะคะ แล้วก็เห็นด้วยกับคุณปีเตอร์มากๆว่าแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยแล้วก็คือใช้มันเพื่อสื่อความเป็น SDGs ที่เราได้ทำมาทั้งหมดเนี่ยให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็เชิญชวนทุกคนนำมาทำพร้อมกันนะคะก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังที่รับชมรายการแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่เพจ Facebook เว็บไซต์หรือ YouTube Saranrom Radio นะคะแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะที่เพจ Facebook SDGs สร้างด้วยกันได้นะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์มีบทความด้าน SDGs ที่น่าสนใจมากมายนะคะยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ